เดินมาถึงแล้ว แต่ว่าประตูเขาปิดอะ Museum มารี คูรี่ เปิดเข้าไปจะเปิดไหม เปิดนี่ ต้องมารับตั๋วตรงนี้ก่อน เสร็จปุ๊บแล้วก็ถามว่าจะเอา audio guide ไหม ไม่เสียเงิน ก็เอาสิ แล้วก็ให้ตั๋วมาแล้วก็เดินเข้ามาได้เลย เขาให้ audio guide ฟรีด้วยว่ะ
นั่นน่ะสิ มีป้ายบอกเล็กๆด้วยนะ
ทำไมใจดีจัง
ในนี้บอกว่าความสำคัญของมารีคูรีเนี่ยคือเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รางวัลโนเบล ซึ่งสมัยนั้นผู้หญิงยังถูกปิดกั้นด้านการศึกษา แถมยังเป็นคนแรกอีกด้วยที่ได้รางวัลโนเบลถึง2ครั้งในคนละสาขาวิทยาศาสตร์กัน โอ้โห นี่คือคนแรกที่ได้และคนแรกที่ได้2รอบอีกด้วย ครอบครัวของมารีคูรีเนี่ย อันนี้คือลูกสาวนะ ก็เป็นของมารีคูรีก็เป็นคนที่ได้รับรางวัลโนเบลเหมือนกัน อีลีนาโจเลียตคูรีแล้วสามีของมารีคูรีก็ได้รางวัลโนเบลเหมือนกัน
ยังมีพื้นที่เหลือนะ ใครจะอยากจับจองไหม มีใครอยากมาอยู่ตรงแถวๆนี้บ้างไหม
อ๋อ
แต่ว่าเอามาไว้ตรงนี้นี่คือเหมือนเป็นเครื่องประดับเฉยๆไหม เพราะว่ามันเป็นบันไดอะเราจะอ่านยังไงอะโอ้แต่อยู่กี่วันถึงจะอ่านหมดนะนี่ อันนี้คือแผนผังของบรรพบุรุษของมารีคูรี
เราซิอยู่ตรงไหนมารีคูรี
ไอ้เขาชื่อมารีคูรีไม่ใช่มาเรีย
มาอ๋อมาเรียเออว่ะมารีนี่ภาษาอังกฤษไหมก็คือบรรพบุรุษเริ่มจากข้างล่าง ซึ่งก็บางอันก็บอกอาชีพด้วย ก็คือนี่บรรพบุรุษ นี่ก็พ่อแม่ของมารีคูรีพ่อเป็นครูแม่เป็นครู คือถ้าดูว่านักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะมีรากเหง้ามาจากไหนก็ประมาณนี้แล้วก็มีลูก5คน อันนี้คือมารีคูรีนี่อันนี้พวกพี่ชายพี่สาวทั้งนั้น
นี่ไง
อันนี้เป็นอะไรไม่ได้บอก อันนี้ medical doctor medical doctor
Teacher
teacher นี่มารีคูรีคนนี้ ชื่อจริงคือมาเรียซาโลเมียซาคาอ่านถูกป่ะไม่รู้ซาคาโดซากาคูรีซึ่งเป็นนามสกุลของสามีคูรีเนี่ย นี่คือสามีปีแอร์คูรีนักฟิสิกส์ Nobel Prize เหมือนกัน
เป็นนักฟิสิกส์
อันนี้ก็ Nobel Prize แล้วก็ต่อไปก็คือเป็นลูกคือคนนี้ กลายเป็นว่าเป็นนักเปียโน แต่งงานกับคนนี้ ซึ่งเป็นนักการทูตอเมริกัน แล้วก็ลูกคนที่เจริญรอยตามก็คือคนนี้ไอรีนโจเลียตคูรีนี่ไงมาเรีย and ปีแอร์ daughter physics chemical Nobel Prize ซึ่งแต่งงานกับคนนี้ เป็นสามีของไอรีน
เป็นนักฟิสิกส์เหมือนกัน แล้วก็ได้โนเบลเหมือนกันด้วย
นี่คือ ตกลงเป็นวงตระกูลโนเบิลใช่ไหม อันนี้ก็เป็นหลาน
แล้วก็สองคนนี้แต่งงานกันอีกก็ได้มีลูกอีก อันนี้เป็นนัก bio อันนี้ก็ลูกอีกก็น่าเป็นนักฟิสิกส์นัก bio โอ้โห
โอ้โห
มีให้เดินออกไปที่ระเบียงด้วยนะ โอ้โห ชมวิวได้ด้วย
อ๊อฟคิดว่ายุคประมาณก่อนปี 1900 เนี่ยเป็นยุคที่โลกเนี่ยตื่นตัวเรื่องของการทดลองวิทยาศาสตร์อย่างมาก ถึงแม้ว่ามารีคูรีเนี่ยจะได้รางวัลโนเบลถึง2ครั้ง แต่ว่าชีวิตนักวิทยาศาสตร์เนี่ย มันไม่ได้เป็นชีวิตที่ราบรื่นเลย เพราะว่าแต่งงานกับสามีตอนปี 1895 ใช่ไหมปีแอร์คูรีแต่ปีแอร์คูรีกลับเสียชีวิตตอนปี 1906 แค่ประมาณ 11 ปีหลังจากนั้นเท่านั้นเอง ก็เดาว่าเป็นผลพวงจากการทดลอง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทดลองเนี่ยอย่างโปโลเนียมเรเดียมอะไรเงี้ยมันเป็นแร่ธาตุที่ทำให้มีเรื่องของรังสีมารีคูรีทดลองเรื่องของรังสีเอ็กซเรย์ไงยุคแรกๆก็คงยังไม่รู้หรอกว่ามันจะมีอันตรายใช่ไหม แล้วตัวเธอเองก็อายุไม่ได้ยืนนะอายุรวมๆแล้ว60กว่าปีเท่านั้นเองก็เสียชีวิตเหมือนกันก็เกิดปี 1868 แล้วเสียชีวิต 1931 ก็ประมาณ60กว่าปีแล้วก็เธอมีลูกสาว2คนคนหนึ่งเป็นนักเปียโนที่เราเคยบอกใช่ไหมแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เจริญรอยตามแต่ว่าลูกสาวของเธอก็เสียชีวิตตอนอายุ 50-60 กว่าปีเท่านั้นเองที่ได้รางวัล Nobel Prize เหมือนเธอเนี่ยนะแต่ว่าลูกสาวอีกคนหนึ่งที่เป็นนักเปียโนนะอายุยืนถึง103 ปีเพิ่งจะเสียชีวิตปี 2007 ที่ผ่านมานี้
แล้วคนที่อายุ103 ปีเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยไหม
เป็นนักเปียโน
นั่นไงก็แสดงว่าการเป็นนักวิทยาศาสตร์ทดลองนู่นนี่นั่นมันก็มีผลทำให้อายุสั้นลงแต่การเล่นเปียโนมันเหมือนเป็นการบำบัดอย่างนึง
ถึงมารีคูรีจะได้ชื่อเสียงหลังจากได้รับรางวัลโนเบล เคยได้รับการต้อนรับจากประธานาธิบดีของอเมริกาเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเบื้องหลังของความสำเร็จนั้นก็นำมาด้วยสิ่งแลกเปลี่ยนคืออายุสั้นเพราะผลจากการทดลองแต่ก็ได้ทำประโยชน์ให้กับโลกเพราะว่ารังสีที่เธอทดลองเนี่ยคือเรเดียมเนี่ยก็คือเอามาใช้ในการรักษามะเร็งในปัจจุบันนี้เองฉะนั้นคนยุคปัจจุบันที่รอดชีวิตมากขึ้นจากมะเร็งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบุญคุณของมารีคูรีสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีชุดใส่เฉพาะนะปกตินักวิทยาศาสตร์ต้องมีเสื้อกาวหรืออะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็ชุดปกติเนี่ยนะแล้วก็ตรงนี้คือของจริงไม่ได้เป็นชุดเสื้อกาวอะไรเลย
นี่อาจจะเป็นเสื้อกาวของเขาในสมัยก่อนหรือเปล่า
โอ้ สมัยกลายเป็นสีขาวไปได้เลย
นะ
อันนี้น่าจะเป็นแบบจำลองของห้องทดลองของมารีคูรีและปีแอร์คูรีสามีนะ สังเกตว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรทันสมัยเลยแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ก็อย่างที่เห็นแต่ว่าขณะนี้ก็ยังทำให้ก่อเกิดผลการทดลองที่มหัศจรรย์ได้
เรานี่มีทั้งคอมมีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแต่เรายังคิดอะไรไม่ได้เลย
คิดอะไรไม่ออก เราไม่ได้ฉลาดเท่าเลย
ในพิพิธภัณฑ์เขามีอันนี้ให้ด้วยนะอะไรรู้ปะ มันคือเก้าอี้ เนี่ยเอามากางนั่งเขาให้หยิบได้นะเขาไม่ได้ว่านะ เมื่อยไหม อันน่า โอเคโอ้โห ดีนะเอาเก้าอี้ลากไปได้ด้วย
อันนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ทุกคนจะเกิดมาเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะตั้งแต่แรก เพราะว่าแม่ของมารีคูรีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ถนัดทางด้านดนตรี แล้วก็ต้องการให้ลูกสาวเนี่ยเอาดีทางด้านดนตรีเหมือนกับเธอ แต่ปรากฏว่าแม่ของเธอเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปตั้งแต่อายุยังน้อย ตั้งแต่เธอยังเด็ก ก็ได้พ่อของมารีคูรีเนี่ยซึ่งก็ไม่ได้บังคับให้ลูกต้องเรียนวิทยาศาสตร์อะไรแต่อย่างใดก็พยายามจะสอนสารพัดก็ค่อนข้างไปทางงานเขียนแล้วก็การแต่งกลอนด้วยซ้ำก็คือยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยในตอนเด็ก สมัยก่อนเนี่ยคนยังคงขาดโอกาสทางการศึกษาค่อนข้างมาก ฉะนั้นมารีมีพ่อเป็นครูใช่ไหมพ่อก็สอนแล้วตัวเธอเองก็มาตั้งคลาสให้กับเด็กในชนบท ซึ่งสุดท้ายเธอก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมเวิร์กช็อปคือเป็นห้องแลบเล็กๆ ซึ่งก่อตั้งโดยญาติของเธอ ซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้เธอได้พบกับการทดลอง ก็คือบอกว่าฉันมีเวลาทำงานที่นั่น ยกเว้นตอนกลางคืนและก็วันอาทิตย์ แล้วก็ฉันก็ได้ทดลองเกี่ยวกับฟิสิกส์แล้วก็เคมี แล้วก็อะไรต่างๆอีกมากมายเลย สุดท้ายแล้วมันทำให้เธอเนี่ยได้ตกหลุมรักเรื่องของวิทยาศาสตร์ และก็การทดลองขึ้นมา คือสรุปว่า มาเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดยบังเอิญ ก็คือ Poland ในเวลานั้นเนี่ยถูกรัสเซียยึดครอง ฉะนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสอะไรมากนัก สุดท้ายแล้วเธอก็ต้องไปเรียนที่ปารีส ซึ่งพี่สาวของเธอนำไปก่อนล่วงหน้าแล้ว แต่ว่ากว่าจะได้ไปคืออายุ 24 แล้วก็มีนักเรียนของ Poland เนี่ยไปเรียนที่ปารีสมากมาย เหมือนมาเรียนรู้วิทยาการเพื่อเอากลับไปพัฒนาประเทศตัวเองอะไรประมาณนั้น นี่มันเป็นรูปภาพของนักเรียนชาวโปลิชที่มาเรียนที่ปารีสทั้งหมดเลย เหมือนช่วงเวลานั้นน่ะเป็นช่วงที่ประเทศต่างๆนะไม่เว้นแม้แต่ไทยเราก็ตาม หรือญี่ปุ่นหรือใครที่ส่งกลุ่มนักเรียนเนี่ยมาเรียนเหมือนเป็นรุ่นบุกเบิกมาเรียนที่ปารีสเอย อังกฤษเอยอะไรอย่างเงี้ยต่อมาเธอก็ได้เจอกับคนที่เป็นสามีก็คือปีแอร์คูรีซึ่งเป็นที่มาของนามสกุลคูรีนั่นเอง ก็คือเป็นคนฝรั่งเศสอยู่แล้ว แล้วก็แต่งงานกันที่ชานเมือง อันนี้ปีแอร์คูรีตอนอายุ 17 นะ แน่นอนว่าสามีเป็นคนที่ส่งเสริมทางด้านการทดลองอย่างมาก แล้วก็สุดท้ายทั้งคู่ได้ค้นพบแร่ธาตุชนิดใหม่ ซึ่งก็ได้ตั้งชื่อตามประเทศบ้านเกิดของมารีก็คือธาตุที่ชื่อว่าโปโลเนียม ตั้งชื่อตามประเทศ Poland ที่บอกว่าสามีปีแอร์คูรีเสียชีวิตตอนปี 1906 นี่น่าจะเป็นรอยอะไรที่เกิดจากการทดลองนี่ ก็คือมารีมีลูกสาวสองคน คนหนึ่งชื่ออีวา อีกคนหนึ่งชื่อไอรีน คนนี้คืออีวา ที่เป็นนักเปียโน แล้วก็ที่ชื่อไอรีน รู้สึกจะรุ่นเดียวกับไอน์สไตน์ ดูจากปีตรงเนี้ยอายุแค่ 59 เท่านั้นเองนะก็เสียชีวิตแล้ว ส่วนของอีกคนหนึ่งรู้สึกจะเป็นน้องก็คืออีวาคูลี่นี่ดูดิ103 ปีไหมล่ะ เป็นนักเปียโน แล้วก็เป็นนักข่าวในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็สามีเป็นทูตอเมริกา
อันนี้คือภาพในอดีต อันนี้คือปัจจุบัน
ที่มารีคูรีเนี่ยได้ทดลองสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเธอจะนั่งเข้าฌานคิดออกเองแต่ว่าปีที่เธอคิดค้นเรื่องเหล่านี้มันเป็นปีช่วงหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งมีการนำเอาพวกกัมมันตภาพรังสีออกมาใช้ซึ่งมีคนเสียชีวิตไปเป็นหลายล้านคนโดยเฉพาะทหารใช่ไหมฉะนั้นมีคนที่ได้รับผลกระทบจากรังสีเรเดียมเยอะมากฉะนั้นมารีคูรีเนี่ยก็คือทำการทดลองเพื่อที่จะช่วยคนที่ได้รับผลกระทบจากรังสีแล้วก็ผลพวงคือเอารังสีเรเดียมเนี่ยหรือเอ็กซเรย์เนี่ยมาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้ด้วย เขาบอกว่า radium bomb ใช่ไหมเหมือนระเบิดที่ใช้ในช่วงสงคราม มีการคิดค้น radium collar เอามาใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง
เฮ้ยมีลูกคิดด้วยว่ะ เขาใช้ลูกคิดด้วยเหรอ อันนี้เป็นครกนะ เป็นสาก เอาไว้บดยา อันนี้เป็นสูตรที่เขาคิดคำนวณออกมา
คือออฟอยากเรียกว่ามารีคูรีเนี่ยเป็นวีรสตรีที่เสียสละให้โลกใบนี้อย่างแท้จริงเพราะว่าการที่ผลงานของเธอเนี่ยแลกมาด้วยอายุของเธอที่สั้นกว่าปกติแต่ก็ช่วยคนในโลกมากมายนี่เรามาเทียบกับทั้งบรรพบุรุษและก็ญาตินะอย่างคุณพ่อเนี่ยอายุประมาณ70ปีพ่อของมารีส่วนแม่นี่อายุสั้นอยู่แล้วเสียชีวิตเร็วมารีก็เลยหันไปทางอื่นไม่ได้เป็นนักดนตรีมาดูพี่สาวคนที่บอกว่าขอให้มารีส่งเสียเธอก่อนแล้วเดี๋ยวเธอจะมาส่งเสียมารีทีหลังอายุประมาณเกือบ100 ปีอ่ะพี่สาวในขณะที่ตัวมารีเองอายุแค่68แล้วมาดูลูกสาวคนที่เจริญรอยตามมารีแบบทุกกระเบียดนิ้วคือคนนี้อายุแค่59เท่านั้นเองแล้วก็สามีของไอรีนคนนี้อายุแค่ประมาณ58ก็คือเป็น Nobel Prize เหมือนกันแต่อายุสั้นเหมือนกันคือลูกอายุสั้นกว่าแม่ในขณะที่ลูกสาวคนที่เป็นนักเปียโนไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์อายุตั้ง103ปีแม้กระทั่งสามีของลูกสาวคนนี้ที่อายุเกือบเกือบ80ปีแสดงว่าการเป็นนักวิทยาศาสตร์นี้ทำประโยชน์แต่แรกมาด้วยอายุที่สั้นลงมาก
นี่คือเข้าฟรีนะ ถ้าเสียเงินนี่จะอยู่ทั้งวันไหม Radium Queen เลยนะ ขึ้นบันไดมาทางนี้ใช่ไหม นี่คือห้องแรก
It dates back to Maria's childhood, and it belonged to Joseph. If you look to the right, at the glass-fronted cabinet there, you'll see a white alabaster figure of a woman.
อันนี้คือ ห้องที่สอง
That also belonged.
เป็นห้องแลบ ส่วนอันนี้เป็นประวัติ นี่คือห้องที่สาม อยู่ห้องนี้นานมาก เพราะว่าตัวหนังสือมันเล็ก ใครเมื่อยก็เอาเก้าอี้มานั่งแบบนี้ได้ แล้วก็ห้องสุดท้ายก็คือเป็น ไอ้พวก อุปกรณ์ที่ใช้ทำเคมี แต่ว่าตอนแรกจริงนึกว่ามันจะเป็นแบบห้องแลบให้ดู เป็นห้องๆอ่ะ คือเป็นห้องแลบของจริงอ่ะ แต่เขาไม่ได้ทำที่นี่อ่ะ ที่นี่มันเป็นบ้านเขาเฉยๆไง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นห้องเขียนหนังสือห้องอ่านหนังสือของเขา
เป็นหลังจากประสบความสำเร็จแล้วมีความเป็นอยู่ฐานะที่ดีขึ้น
แล้วก็ทั้งหมดมีแค่นี้มีชั้นเดียวก็คือที่นี่น่าจะเป็นบ้านเขาจริงๆนั่นแหละบ้านเกิดเขาอะแต่ว่าเขาไปเรียนปารีสตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ24อะ
24มีหลักฐานเรื่องบ้านเกิด
ก็คือเราอยู่ชั้นนี้ชั้นนี้คือขายตั๋ว แต่ว่าชั้น2กับชั้น3เนี่ยคือเป็นออฟฟิศนะมันไม่ใช่ exhibition อะ
หลักฐานว่าที่นี่น่าจะเป็นบ้านเกิดก็คือดูรูปนี้นะ จำบทนี้เอาไว้นะ พอเขาบอกว่าตรงนี้คือ birthplace ของมารี คูรีนั่นแหละแล้วก็ไปดูข้างนอก นี่ บทนี้เหมือนกับในรูปไหมแสดงว่านี่คือบ้านของมารีคูรี่เลย หมายถึงว่าบ้านเกิดนะ เพราะบ้านที่อยู่ตอนทำงานหรืออะไรก็คืออยู่ฝรั่งเศส
กว่าเขาจะได้เรียนเขาก็อายุ24แล้วนะแสดงว่าเขาก็ไม่ได้รวยนะ
ทำไมกว่าจะได้ไปเรียนแล้วอายุเยอะขนาดนี้เหมือนมีที่หนึ่งก็บอกว่าพี่สาวเนี่ยไปเรียนก่อนแล้วก็ขอให้มารีเนี่ยช่วยทำงานหมายถึงว่าช่วยออกเงินอะหมายถึงว่าทำงานออกเงินพี่สาวไปเรียนก่อนพอพี่สาวมีอาชีพปุ๊บพี่สาวจะค่อยกลับมาส่งเสียมารีอีกทีนึงก็เลยกว่าจะได้เรียน ยุค100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นยุคที่ตื่นรู้ทางด้านของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฉะนั้นก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงเกิดขึ้นมากมาย มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ส่งผลเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติมาจนถึงทุกวันนี้แต่สำหรับยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีฉะนั้นเราก็จะเห็นการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว แต่ที่สำคัญที่สุดคือไม่ว่าจะเป็นยุคไหนหรือทำอะไรก็ตามการที่ทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบมันก็จะทำให้เกิดผลอย่างนี้เพราะว่ามารีคูรีก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือ เรื่องของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหม แล้วก็คนที่เปิดโอกาสคือชอบอย่างเดียวไม่พอต้องมีคนเปิดโอกาสด้วยเพราะว่าคนที่เปิดโอกาสให้เข้าสู่วงการก็คือสามีซึ่งแม้กระทั่งช่วงที่สามีเสียชีวิตไปแล้วก็ยังเปิดโอกาสให้กับเธอเพราะว่าสุดท้ายเธอได้ไปเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันเกี่ยวกับรังสีเรเดียมด้วยก็คือตอนแรกทำการทดลองคู่กับสามีอย่างเดียวแต่พอสามีเสียชีวิตก็ไปเป็นอาจารย์เป็นผู้ก่อตั้งสถาบัน